คิดเช่นไอ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของเราค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ตันมีเมนูขนมปุยฝ้ายนมสดมาฝากกันค่ะ สำหรับถ้าใครที่สนใจก็เดี๋ยวเราไปลงมือทำพร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะทำการร่อนแป้งก่อนนะคะ ใส่แป้งเค้ก สองร้อยยี่สิบห้า กรัม ตามด้วยผงฟู หนึ่ง ช้อนชาหรือว่า ห้า กรัมนะคะ ให้เราทำการร่อน หนึ่ง รอบค่ะ หลังจากที่ร่อนแป้งเสร็จเรียบร้อยค่ะ ให้ใส่น้ำตาลทราย สองร้อย กรัมค่ะ คนส่วนผสมของแห้งให้เข้ากันดีค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ให้ใส่ไข่ไก่ลงไปค่ะ สำหรับไข่ไก่ที่ใช้วันนี้นะคะ ตันใช้เป็นไข่ไก่แช่เย็นเบอร์สองนะคะ ใช้จำนวนหนึ่งฟองค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เติมตัวนมสดลงไปค่ะ ปริมาณอยู่ที่ สองร้อย กรัมนะคะ สำหรับนมสดที่นำมาใช้นะคะ เป็นนมสดที่แช่เย็นค่ะ และเติม เอส พี ไป แปด กรัมนะคะ จากนั้นค่ะ ให้ใช้เป็นไม้พายหรือว่าเป็นตะกร้อมือก็ได้นะคะ คนให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ ตัวนี้เราจะคนแค่พอให้เข้ากันนะคะ เพื่อป้องกันการฟุ้งกระจายของตัวแป้งเวลาที่เราใช้ตะกร้อไฟฟ้ามาตีค่ะ หลังจากที่ตัวแป้งเข้ากันดีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้เป็นตัวตะกร้อไฟฟ้าค่ะ โดยเริ่มจากการตีสปีดที่ต่ำสุดนะคะ ใช้เวลาตีนาน หนึ่ง นาทีค่ะ หลังจากที่ตีจนครบเวลา หนึ่ง นาทีแล้วนะคะ ให้เราค่ะ ปรับความแรงของตัวตะกร้อไฟฟ้านะคะ มาที่ความแรงสูงสุดค่ะ จากนั้นตีต่อไปอีก สิบ นาทีนะคะ หลังจากที่ตีจนครบเวลา สิบ นาทีแล้วนะคะ ให้เราค่ะ ปรับตัวสปีดความแรงนะคะ มาที่ความแรงต่ำสุดค่ะ หลังจากที่ปรับความแรงมาที่ต่ำสุดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตีต่อไปอีก สาม นาทีค่ะ ในระหว่างที่เราตี สาม นาทีสุดท้ายนี้นะคะ ให้เราค่ะเติมน้ำมะนาวลงไป หนึ่ง ช้อนชานะคะ หลังจากนั้นก็ตีต่อไปจนครบเวลาค่ะ สรุปนะคะในการทำขนมปุยฝ้ายนมสดนี้นะคะ เราจะแบ่งการตีนะคะออกเป็น สาม รอบนะคะ โดยเริ่มต้นที่รอบแรกนะคะ ตีด้วยความแรงต่ำสุดนาน หนึ่ง นาทีค่ะ หลังจากนั้นให้ตีด้วยความเร็วสูงสุดนาน สิบ นาที และสุดท้ายนะคะ ให้ตีด้วยความเร็วต่ำสุดอีก สาม นาทีค่ะ หลังจากที่ตีจนครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำตัวขนมปุยฝ้ายเนี่ยไปนึ่งได้เลยนะคะ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าใครนะคะ ไม่ต้องการผสมสีหรือว่าไม่ต้องการตกแต่งใดๆเพิ่มเติมเนี่ย ตัวแป้งก็คือพร้อมนึ่งเรียบร้อยแล้วนะหรือหากใครนะคะต้องการที่จะผสมสีนะคะ ก็ใส่สีได้ตามความต้องการเลยค่ะสำหรับตันนะคะ วันนี้จะทำเป็นในรูปแบบของตัวแก้วมังกรนะคะ ก็จะแบ่งตัวแป้งนะคะ ออกมาเป็นทั้งหมด สาม ส่วนนะคะ โดยส่วนแรกนะคะ ก็จะเป็นส่วนของตัวเนื้อแก้วมังกรเป็นเนื้อสีขาวนะคะ และส่วนที่สองก็จะเป็นส่วนของเปลือกนะคะ จะมีสีชมพู ส่วนที่สามค่ะ จะเป็นส่วนของตัวกลีบเลี้ยงจะเป็นสีเขียวนะคะโดยตัวนี้เป็นส่วนแรกนะคะ ก็จะเป็นส่วนสีขาว ตัวแก้วมังกรก็จะมีเม็ด สำหรับตัวเม็ดแก้วมังกรนะคะ ตันใช้เป็นตัวงาขาวและงาดำค่ะ ถ้าใครมีเป็นงาดำอย่างเดียวก็สามารถใช้ได้เลยค่ะ คลุกเคล้าตัวงาดำนะคะ ให้เข้ากันดีกับตัวแป้งก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ เดี๋ยวเราพักส่วนนี้ไว้ก่อน มาทำส่วนที่สองนะคะ ก็คือส่วนของตัวเปลือกแก้วมังกรนะคะ ใช้สีแดงนะคะ ผสมลงไปค่ะ คนให้ตัวสีและแป้งเข้ากันดีก็เป็นอันใช้ได้นะคะ และส่วนสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของเปลือกที่มีเขียวๆออกมานะคะ ตันเรียกว่ากลีบเลี้ยงนะคะ ก็ผสมสีเขียวลงไปค่ะ คนให้เข้ากัน แค่นี้ก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ หลังจากที่ผสมสีนะคะ ลงไปในแป้งปุยฝ้ายครบหมดทุกส่วนแล้วค่ะ ให้เรานำตัวแป้งนะคะ ไปใส่ถุงค่ะ ถ้าใครมีถุงบีบใส่ถุงบีบนะคะ ใครไม่มีใส่ถุงร้อนแบบตันค่ะ แต่ถ้าใครไม่มีถุงร้อนอีกก็สามารถใช้เป็นการตักและก็เทลงไปในถ้วยได้นะคะ วันนี้ตันใช้เป็นถ้วยจีบค่ะ ขนาด แปด เซนติเมตรนะคะ ให้เราค่ะนำตัวเนื้อแก้วมังกรนะคะ หรือว่าขนมปุยฝ้ายที่มีสีขาวเนี่ยเทลงไปในถ้วยที่เราเตรียมไว้นะคะ เทไปประมาณ สามส่วนสี่ ของตัวถ้วยค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะเติมในส่วนของตัวเปลือกแก้วมังกรลงไปนะคะ โดยการใช้ตัวแป้งที่เราผสมสีชมพูไว้ค่ะ บีบทับลงไปในเนื้อสีขาวนะคะ พยายามให้ตัวสีชมพูนะคะ ปิดสีขาวมากที่สุดค่ะ แต่ว่าตัวแป้งสีชมพูนะคะ ไม่ต้องหนาจนเกินไปนะคะ เอาแค่พอบางๆค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะตกแต่งเพิ่มเติมด้วยสีเขียวเพื่อทำเป็นกลีบเลี้ยงนะคะ หลังจากที่ตกแต่งตัวขนมปุยฝ้ายได้ตามความพอใจของเราแล้วนะคะ ให้เราค่ะนำตัวขนมปุยฝ้ายขึ้นนึ่งกันเลยค่ะ โดยเรานะคะจะตั้งน้ำค่ะด้วยไฟแรงนะคะ ตั้งให้น้ำเดือดแบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นให้นำตัวขนมปุยฝ้ายค่ะที่เราหยอดไว้นะคะ มาขึ้นนึ่งได้เลยค่ะ เราจะใช้ไฟกลางในการนึ่งนะคะ โดยใช้เวลานึ่งอยู่ที่ สิบห้า นาทีค่ะ ก่อนปิดฝานะคะ อย่าลืมเช็ดฝาให้แห้งค่ะ หรือจะนำผ้าขาวบางมาห่อตัวฝาไว้แบบนี้ก็ได้ค่ะ การห่อฝาแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นการป้องกันไม่ให้ไอน้ำค่ะ หยดลงบนหน้าขนมของเรานะคะ เพราะถ้าไอน้ำโดนหน้าขนมของเราจะทำให้ขนมของเรามีลักษณะที่เละไม่สวยค่ะ หลังจากที่ครบเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาดูขนมปุยฝ้ายของเราค่ะ ขนมปุยฝ้ายที่ได้นะคะ ก็มีลักษณะที่แตกสวยงามแบบนี้ค่ะ ให้เรานะคะนำออกมาพักไว้ให้เย็นในตะแกรงด้านนอกนะคะ ให้เอาออกมาทันทีเลยนะคะ สำหรับขนมปุยฝ้ายสูตรนี้นะคะ สามารถทำได้ สิบถึงสิบสอง ถ้วยนะคะ โดยตัวถ้วยค่ะ มีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ แปด เซนติเมตรนะคะ สำหรับรสชาติที่ได้นะคะ ก็จะได้ความหวานกลมกล่อม แล้วก็จะมีกลิ่นหอมของตัวนมสดขึ้นมาด้วยนะคะ ตัวนี้ขึ้นอยู่กับคุณภาพของนมสดที่เราใช้ด้วยนะคะ เนื้อที่ได้มีลักษณะที่นิ่มนะคะ สูตรนี้ค่ะสามารถวางไว้ข้ามคืนโดยที่ตัวแป้งไม่แข็งกระด้างเลยนะคะ คือเนื้อที่ได้ออกมาเนี่ยมีลักษณะที่สวยงามแล้วก็อร่อยนิ่มมากๆเลยค่ะ และนี่นะคะก็คืออีกหนึ่งสูตรนะคะในการทำขนมปุยฝ้ายนมสดที่ทาง Kitchen I ได้นำมาฝากทุกท่านค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ คิดเช่นไอ ง่ายนิดเดียว